สวัสดีค่ะ ทิพวรรณ จันทร์ดีค่ะ นักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาชีพครูค่ะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ศูนย์สุพรรณบุรีค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องนะคะ สอนอย่างมีขั้นตอนค่ะ สอนอย่างมีขั้นตอนมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกันนะคะมาชมกันค่ะว่าขั้นตอนที่ 1 คืออะไรค่ะ ค่ะขั้นตอนที่1นะคะก็คือการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ การนำเข้าสู่บทเรียนก็ยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะคะว่ายกตัวอย่างเช่นคุณครูนะคะ สอนในรายวิชาการงานอาชีพขั้นตอนที่1เลยคุณครูก็จะแนะนำสาระสำคัญนะคะของการเรียนวิชานะคะการงานอาชีพนะคะเพื่อเป็นที่มุ่งหมายนะคะให้นักเรียนมีความรู้นะคะความเข้าใจมีทักษะที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตนะคะและรู้เท่าทันการเปรียบเทียบและสามารถนำความรู้ต่างๆมา เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะคุณครูอาจจะหาคำถาม1คำถามนะคะเพื่อกระตุ้นนักเรียนให้นักเรียนมีความสนใจที่จะ เรียนในรายวิชาการงานอาชีพนี้นั่นเองค่ะ ค่ะขั้นตอนที่2นะคะก็คือขั้นตอนการสอนค่ะค่ะคุณครูก็อันดับแรกเลยนะคะคุณครูก็จะตั้งคำถามกระตุ้นนักเรียนอีกหนึ่งครั้งค่ะเพื่อให้นักเรียนเกิดการสนใจที่อยากจะเรียนในรายวิชาของคุณครูนั่นเองนะคะ นอกจาก2นะคะคุณครูก็จะอธิบายค่ะในเนื้อหาที่กำลังสอนอยู่นะคะพร้อมกับแสดงรูปภาพให้นักเรียน เข้าใจ เพิ่มเติมมากกว่าเพิ่มขึ้นนะคะ นอกจากอธิบายเสร็จแล้วนะคะคุณครูก็ ให้นักเรียนนะคะศึกษาในบทเรียน ในศึกษาบทเรียนที่คุณครูกำลังสอนนี้ต่อค่ะจากนั้นนะคะคุณครูก็ จะเรียกนักเรียนนะคะ สุ่มเรียกนะคะ1-2 คนนะคะให้ออกมาอธิบายเกี่ยวกับในเนื้อเรื่องนี้ว่ามีใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรค่ะ ค่ะขั้นตอนที่3นะคะก็คือขั้นตอนการประเมินค่ะประเมินได้จากอะไรก็ประเมินได้จากแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำ ในรายวิชานะคะ ในคาบเรียนนั่นเองนะคะหรืออาจจะประเมินในใบชิ้นงานนะคะที่คุณครูจัดทำชิ้นงานให้นะคะอันนี้นักเรียนก็สามารถทำในใบชิ้นงานแล้วก็ทำในแบบฝึกหัดได้นั่นเองอันนี้ก็คือเป็นการประเมินอีกหนึ่งขั้นนั่นเองค่ะ ค่ะขั้นตอนที่4ค่ะก็คือขั้นตอนการสรุปนั่นเองนะคะ ขั้นตอนการสรุปก็คือนักเรียนสามารถนะคะสรุปความรู้เกี่ยวกับเนื้อหาที่คุณครูกำลังสอนหรือที่นักเรียนกำลังเรียนอยู่ได้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการสรุปค่ะ นักเรียนสามารถสรุปได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ